คันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนล้อไปแล้วครับของ o r i w h e e l กับโช้ค Profender เปลี่ยนไปแล้วลูกค้าบอกยังหล่อไม่พอมาเติมเบรกนะฮะด้านหน้าเป็นตัว 4 pot ของ RUNSTOP นะครับจานหน้า 320 มิลด้านหลังเป็นตัว 2 pot นะฮะกับจาน 280 มิล
Me. I say one called it in a scope and you Swayze. Your reply got the crowd yelling woo. So before you die, let's see who could out petty who.
Honda City ครับ คันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนล้อไปแล้วครับของ o r i w h e e l กับโช้ค Profender เปลี่ยนไปแล้วลูกค้าบอกยังหล่อไม่พอมาเติมเบรกนะฮะ เบรกคันนี้เนี่ยด้านหน้าเป็นตัว 4 pot ของ RUNSTOP นะครับ จานหน้า 320 มิลเป็นจาน 2 ชิ้น ส่วนด้านหลังเนี่ยมาดูใกล้ๆ ด้านหลังเป็นตัว 2 pot นะฮะกับจาน 280 มิลในเบรกของ RUNSTOP ชุดนี้เนี่ยมันมีตัวเบรกมือด้านหลังมาให้ด้วยนะฮะ เบรกเนี่ยทั้งเซ็ตมีสายถักมีเบรกมือมีขาจับคาลิปเปอร์ให้ครบนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือล้อหลังเนี่ยเป็นดรัมเบรกแต่เราเปลี่ยนเป็นดิสเบรกนะอันนี้มาดูภาพก่อนนิดนึงเดี๋ยวเราลื้อให้ดูขั้นตอนการติดตั้งด้านหลังเห็นไหมฮะว่าเป็นดรัมเบรกเดี๋ยวเราลื้อเปลี่ยนเป็นชุดดิสเบรกเข้าไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมภาพตอนติดตั้งกันนะครับคันนี้เปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราก็จะรีวาลน้ำมันเบรกใหม่ทั้งหมดด้วยนะครับ
Giants woke, eyes open, undeniable. Supplying smoke, got the fire stoked. Say you got me in a scope, but you grazed me. I say one called it in a scope, and you Swayze. Your reply got the crowd yelling woo. So before you die, let's see who could out petty who with your corny lines. Slim your old.
มาครับ ตอนนี้ด้านหน้าก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคาลิปเปอร์ของ RUNSTOP นะครับ4 pot เป็นไงฮะ โอ้สวยรอเลยทีเดียวนะครับ ก็นี้ฮะจานเปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยนะครับ รอไล่น้ำมันเบรกอย่างเดียวนะครับ นี่ดูคาลิปเปอร์ของเดิมติดรถนะครับ นี่เป็นของเดิมจานเดิมเห็นไหมฮะ ใส่เข้าไปสวยงามมากครับ และเบรกดีขึ้นด้วย มาดูในส่วนของด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะฮะพร้อมกับตัวคาลิปเปอร์นะครับเดี๋ยวเรารอติดตัวเบรกมืออีกทีนะฮะก็รอทำความสะอาดนะครับ อันนี้ฮะเป็นของเดิมครับของเดิมเป็นจานเบรกเป็นลักษณะอย่างนี้นี่เป็นจานเบรกลักษณะอย่างนี้ แล้วก็มีอุปกรณ์พวกเบรกของเดิมเนี่ยอยู่ด้านในเห็นไหมถอดออกทั้งเซตเลยนะครับถอดเบ้าด้วยถอดจานออกทั้งเซตแล้วก็ติดตั้งเข้าไปใหม่เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ
Giants woke, eyes open, undeniable. Supplying smoke, got the fire stoked. Say you got me in a scope, but you grazed me. I say one called it in a scope, and you Swayze. Your reply got the crowd yelling woo. So before you die, let's see who could out petty who with your corny lines. Slim your old out, Kelly ooh, but I'm 45 and I'm still out selling you. By 29, I had 3 albums that it blew. Now let's talk about something I don't really do. Going someone's daughter's mouth stealing food. But you're a fucking molehill. Now I'ma make a mountain out of you. Ho chill, acting like you put the chrome barrel to my bone marrow. Gonna bitch, you ain't a bow and arrow. Say you run up on me like a phone bill, spraying lead, playing dead. That's the only time you hold still. Are you eating cereal or oatmeal? What the fuck's in the bowl, milk? Wheaties or Cheerios? Cause I'm taking a shit in them, Kelly. I need reading material. Dictionary. Yo, Slim, your last 4 albums suck. Go back to recovery. Oh, shoot, that was 3 albums ago. What do you know? Oops. Know your facts before you come at me, little goof. Luxury, oh, you broke bitch. Yeah, I had enough money and O2 to burn it in front of you, ho. Younger me, no, you don't wax me. It's funny, it's true. I'd rather be 80-year-old me than 20.